ครับผม มื้อนี้ก็ตรงกับวันจันทร์นะครับ ที่ 27 กันยา 64 ครับผมนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวนะครับ ก็ได้มีโอกาสมาเปิดราคาควายอีกเทื่อหนึ่งครับผม เอา บ่เป็นการเสียเวลาครับผม จ้าๆ จักหน่อย ไปพ้อกับเจ้าของควายเพิ่นเลยครับ เอา พี่ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผม อบต. สมบัติเด้อครับ ได้ควายแม่สาวมานะครับ มื้อนี้วันที่ 27 กันยายนก็ได้มาเปิดให้ FC อีกตัวหนึ่งครับ ควายมันหายากหลาย นี่ได้ควายแม่สาวครับ อันนี้สายซูโม่ติ สายซูโม่นะครับ สายซูโม่ เพิ่นว่าลูกซูโม่ แต่แหงบ่ได้ใบมาดอกครับ เนี่ยก็เป็นแม่สาวอายุ 14 15 เดือนครับ 14 15 เดือนครับ
ความสูงเด้พี่
ความสูง 124 ครับ
ความสูง 124 ครับผม
124 ครับ
ครับผม
124 FC ต้องการก็อยากจะได้ในราคาเกษตรกรนะครับ ที่เปิดไว้ 90,000 นะครับ เปิดไว้ 90,000
90,000 นะครับเด้อ
ต่อรองได้นิดหน่อย
90,000 ครับผม ครับ ต่อได้นิดหน่อย
นี่ก็เปิดเอา บ่เอาหลายดอก เปิดพอให้ FC ได้ไปต่อยอดนะครับ
ครับผม
หน้าดี ลำชิงดีนะครับ หางดกดี
เอาดึงหน้ามาทางนี้พี่ อบต.
อ่ะ ไปลูกไป เชื่องนะครับ ควายตัวนี้เชื่องดีนะครับ มัน
ครับ
หน้าสวยครับ หน้าสวยครับ
นี่ครับ หน้าเขานะครับ
ครับ FC
เอาขอเบอร์นะพี่ อบต. ขอเบอร์ เบอร์ใด
084
084
981
981
3729
3729
โทรมาได้ครับ อยากได้แม่สาวนะครับ
ครับผม
แม่สาวไปเลี้ยงไปพัฒนา อยากใส่พ่อพันธุ์ใหญ่ๆ อยากเอาไปเป็นแม่บอกก็ได้นะครับ สำหรับผู้เงินหน่อยนะครับ เปิดไว้ 90 นะครับ เปิดไว้ 90
อุดมทัศนีควายไทยมาเต็มนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ สำหรับแม่สาวตัวนี้นะครับ
ความสูงบ่หลายปานใดนะครับ แต่หางแข้งขาก็ใหญ่ มันสิใหญ่เป็นหน้าอยู่ครับ ไว้แค่ 14 15 เดือนนะครับ ปี 2 เดือน
เอา สำหรับคลิปนี้วิทย์ภูเขียวก็มีอย่างหลายครับผม
เอาเบิ่งรายละเอียด
จึงกล่าวคำว่าหวัดดีครับ เอาเบิ่งท้ายนะบัดนี้
ท้ายยก ท้ายนั่นดีอยู่ ท้ายยกดีโพด หลังงาม แข้งขาดี หางลึกครับ เชื่อง เชื่อง ไว้ผู้หญิงเลี้ยงได้ เชื่อง